ทางสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอชี้แจงว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การเลือกตั้งนายกสมาคมและคณะกรรมการอำนวยการสมาคม ในในคราวดังกล่าวไม่เป็นไปตามกฎหมาย และข้อบังคับของสมาคมด้วยเหตุหลายประการ ซึ่งสมาคมได้แจ้งเหตุดังกล่าวต่อผู้ว่ากกทแล้ว สมาคมจึงขอชี้แจงข้อเท็จจริงให้สื่อมวลชน ทราบถึงสาเหตุที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและข้อบังคับ จึงขอให้ฝ่ายกฎหมายของสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ชี้แจงและมีเอกสารมอบให้ผู้สื่อข่าวด้วยครับ
สมาคมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็รายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นระยะ ซึ่งว่าเมื่อวานนี้เนี่ยท่านผู้ว่ามีความเห็นว่าการประชุมและการเลือกตั้งกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าการประชุมใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมมีการกระทำที่ขัดต่อพระราชบัญญัติ การกีฬาแห่งประเทศไทย พศสองห้าห้าแปด มาตรา ห้าสิบเก้า นะครับ นะฮะ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งที่จะที่จะตรวจสอบว่าผู้เข้าร่วมประชุมเป็นสมาชิกหรือไม่ได้สูญหายไป นะครับ เรื่องนี้สมาคมก็ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ไม่เป็นไปตามข้อบังคับ
ออกมาพูดอย่างนี้แล้วเราต้องการเรียกร้องอะไรวันนี้
อ๋อก็มาแถลงข้อเท็จจริงว่าเราได้ส่งเอกสารไปให้ ท่าน <coughs> ผู้ว่ากกทมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าท่านแถลงงานมามาเหมือนว่าไม่ได้อ่านเอกสารเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรายื่นฟ้องศาลไปเรื่องผิดข้อบังคับอะไรต่างๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พอการกีฬาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าท่าน อาจจะไม่ได้ดูเลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับ คือผมผมเรียนตรงๆถ้า ถ้าเอาตามกฎกติกาแม้แต่นิดเดียวเนี่ยผมว่ามันต้องโมฆะอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ใจผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมคิดก็คงจะต้องศาลครับในในส่วนนี้ครับ เพราะว่าเขาได้กับนั่นไปแล้วเขาถือเป็นระบบทางทางคนคนที่รับผิดชอบในส่วนนั้นเขายอมกล้าตัดสินใจไปแล้วเราก็ต้องพึ่งศาลนะครับในส่วนจองแต่เมื่อวานครับไม่ยอมรับโทรศัพท์ผมเลย <laughs> ผมกดไปไม่รู้กี่เที่ยวนะครับพอประกาศเพื่อผมรู้ผมเอ้ยประกาศอะไรตอนนี้พอผมผมก็คุยกับทางเจ้าที่ทางนี้บอกเฮ้ยถ้าสามโมงเนี่ยมันไม่ประกาศเนี่ยมันลางบอกเหตุไม่ดีนะ เพราะมัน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 เหมือนจะทำให้เราไม่มีเวลาทำอะไรในในส่วนนี้ ถ้าประกาศตอนเช้าเรายังมีเวลาทำอะไรอีกเยอะนะครับ ในส่วนนี้แสดงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอีกสิบนาทีพอผมแจ้งมาปุ๊บเอาประกาศประกาศผมก็ติดต่อไปกดไปสองสามครั้งก็ไม่รับโทรศัพท์ผมนะฮะในส่วนนี้
ถ้าเกิดว่าเข้าไปคุยแล้วท่านผู้ว่าบอกว่าสามารถชี้แจงได้ทุกข้อเขาตามกฎหมายอะไรเงี้ยถ้าเกิดไปคุยแล้วแล้วสามารถจบได้ไหมคะถ้าเกิดขั้นชี้แจงมาได้แต่ละข้อแต่ละข้อท่านบอก
ไม่ คือคือคือต้องเอาศาลครับเพราะตอนนี้ไม่ไม่ไม่ คุยก็คุยกันปกติเพียงไปถามตามความรู้สึกว่าเป็นพรรคพวกกันเฉยๆนะครับเพราะจริงๆผู้ว่ากับทาง